ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยมีรถเข้าใหม่มาอัปเดตกันนะคะ สิ้นสุดการรอคอยสักทีนะสำหรับ Mazda สอง ห้า ประตูที่หลายๆ คนตามหาค่ะ วันนี้จัดตัว High Plus เครื่อง พันสามร้อย ปี สองพันสิบเก้า ไมล์น้อยวิ่งไป สี่หมื่น โลมาให้ สวยๆ เลยนะคะ ตั้งใจคัดมาให้ด้วยคุณภาพนะคะ พรีเมียมเลยนะคะ พร้อมส่งให้ทั่วไทยนะคะ ออกรถจบเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทคือจบทุกอย่างนะคะ คันนี้มาพร้อมกับสีแดงสวยๆ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ daylight ตาหวานๆ ไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสามร้อย ซีซี นะคะ รถ ห้า ประตูสวยๆ เลยทุกคน ฉ่ำมากๆ คันนี้มีสเกิร์ตมาให้ด้วยนะคะ ล้อเดิมศูนย์ค่ะ พร้อมยางคุณภาพดีดันลอปนะจ๊ะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้ไฟเลี้ยว แอล อี ดี ที่ปลายกระจกด้วย มือจับสีเดียวกับตัวรถนะคะ กันสาดมีมาให้ครบเลย มาดูกันที่มุมนี้กันบ้างค่ะ สำหรับคันนี้นะคะก็เป็นรถ ห้า ประตูนะคะ หรือเราเรียกกันอีกแบบหนึ่งว่าแฮชแบ็กนั่นเองนะคะ มาพร้อมสเกิร์ตนะคะ เป็นสเกิร์ตปลายท่อคู่แบบนี้มาให้ นี่จ้านะคะ กล้องด้านหลังเซ็นเซอร์ด้านหลังก็มีมาให้ด้วยนะคะ Mazda นะทำมาสวยนะคะ ให้ความสปอร์ต ให้ความ luxury เข้าด้วยกันเลย นี่คือภายในห้องสัมภาระนะคะเพื่อน นี่ค่ะ นี่ได้พื้นที่กว้างๆเลยนะคะ แผ่นรองยาง Mazda ตรงรุ่นไฟเปิดส่องสว่างได้ แม่แรงนะคะยางอะไหล่นะคะ ใส่ไว้ให้ครบแล้ว อันนี้ก็จะเป็นม่านกั้นโซนนะคะ น็อตเดิมๆ ตะเข็บเดิม เม็ดอาร์คเดิมนะคะ นี่คือรถที่ตั้งใจคัดมาให้ค่ะ ภายในพลอยสตาร์ทรถไปแล้วนะ แอร์เย็นฉ่ำมาถึงด้านหลังเลยนะคะ สู้แดดมากๆ เบาะพับราบได้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันที่ภายในเลยดีกว่าค่ะ สำหรับภายในนะคะ เพื่อนๆจะได้เบาะหนัง ฉ่ำๆเลยนะคะ เป็นเบาะหนังดำด้ายแดง แบบนี้มาให้นะคะ นี่เย็บตะเข็บด้ายแดง เพดานก็สะอาดสะอ้านนะคะทุกคน มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับที่นั่งนะคะ คู่หน้านี้เลย เบาะชุดเดียวกัน นี่ได้ลายเดียวกันเลยนะคะ ฉ่ำมากๆเลย และคันนี้นะคะก็ได้กุญแจ Smart Keyless นะคะ มาให้สองดอกเลยนะคะ ขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคนะคะ let's go นี่กระจกนะคะก็สามารถปรับใช้งานตรงนี้ได้เลยนะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็หน้าต่างทั้งสี่บานนะคะ ก็เป็นระบบไฟฟ้าให้ด้วยค่ะ มาดูกันที่พวงมาลัยนะคะ คันนี้ก็ได้พวงมาลัยที่เป็น Multi Function นะคะ Multi Function มี Cruise Control นะคะ ปรับเสียงขึ้นเสียงลงรับสายวางสายได้นะคะ ดีไซน์มาสวยสุดๆเลยนะคะ มาพร้อมถุงลมนิรภัย เอส อาร์ เอส Airbag มาให้ด้วย นี่ค่ะ รถปี สิบเก้า ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ สี่หมื่นสี่พันแปดร้อยสิบหก โลเท่านั้นค่ะ ตรงกลางนะคะ ได้จอทัชสกรีนแบบ pop-up นะคะ สามารถกดปุ่ม จิ้มจิ้มได้ ปลายนิ้วสัมผัสได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะในส่วนของกล้องหลัง กล้องหลังก็มีมาให้คมชัดแบบนี้เลยนะคะ นี่ไฟฉุกเฉินก็อยู่ตรงนี้ ดีไซน์ของช่องแอร์ของเขานะคะ ก็จะสวยงามแบบนี้เลยนะคะ เป็นทรงกลม นี่ค่ะ แบบนี้มาให้นะคะ ปรับแรงลมทิศทางอุณหภูมิให้ตรงนี้ได้เลยจ้ะ ช่องเสียบแผ่นซีดี ช่องเสียบสาย ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ อยู่ตรงนี้ให้พร้อมใช้งานค่ะ นี่คือช่องเสียบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ power outlet นั่นเองนะคะ เกียร์ค่ะ ได้เกียร์ออโต้นะคะ สามารถขับขี่แบบโหมดสปอร์ตก็ได้ โหมด Eco ก็ได้นะคะ ตรงนี้เป็น Control Center นะคะ Control Center คือจะมี Navigator ให้ กดจิ้ม Navigator ได้ หรือจะไปปุ่ม Home นะคะ Home เสร็จแล้วก็หมุนหมุนหมุน หมุนหมุนหมุนปุ๊บกดโอเคลงอย่างนี้ได้นะคะ เชื่อมต่อได้ทุกแอปพลิเคชันนะคะ นี่เลยนะคะ Book Service ก็ติดรถมาให้พอเตรียมไลน์ไว้ให้แล้วนะสำหรับเพื่อนๆที่จัดไฟแนนซ์นะคะ รถคุณภาพดีๆ สวยๆ อีกหนึ่งคันเนี่ยพลาสติกยังไม่ได้แกะเลย เป็นพลาสติกตั้งแต่ศูนย์เลยนะคะ เจ้าของเดิมดูแลดีๆนะคะ พร้อมการดูแลนะคะ ในส่วนของขัดเคลือบสีทำสปาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ให้ครบแล้วทุกคนนะคะ พร้อมส่งมอบกันแล้วนะคะ วันนี้จัดมาให้แล้วมาสด้าสองที่หลายคนตามหานะคะสำหรับใครนะคะที่แบบตามหาอยู่ทำยังไงนะคะ รีบนะ ปีนึงมีสองคันทุกคนสำหรับรุ่นนี้นะคะ วันนี้จัดมาให้และจัดมาให้อย่างสวยเลยนะคะ ฝากกันไว้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะคะอ๋อคันนี้นะคะ ราคาพิเศษเพียง เดี๋ยวพลอย list ไว้ให้ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวพลอย list ไว้ให้ด้านล่างนะคะ ผ่อนเพียง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะจ๊ะ มีสายโทรเข้าอีกแล้วทุกคนนะคะ รายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวพลอยใส่ไว้ให้ด้านล่างคลิปเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ